สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมวันนี้มาแนะนำคันสปินนิ่ง blank ดีๆนะครับ ไว้สำหรับงานตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นคันของ shimano นะครับ ผมนี่ครับ Majestic นะครับอ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นคันด้ามไม้ก๊อกนะครับคันสปินนิ่งสองท่อนนะครับ จะบอกว่าด้ามไม้ก๊อกเนี่ยทำออกมาแล้วค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับนี่นะครับ ตัวคันนะครับอ่าแล้วดูด้ามนะครับ ด้ามดำตัดแดงนะครับโลโก้ Majestic นะครับ นี่นะครับ งานดีมากตัวนี้ผมใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ action นะครับเป็น blank กราไฟต์แท้นะครับ shimano นะครับด้ามก๊อกตัดแดงนะครับ งานสวยๆนะครับ ผม ไกด์เป็นไกด์ทรง K guide นะครับนี่นะครับไกด์ทรง K guide นะครับตัวนี้จะเป็น weight นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ จะเป็น weight เอ่อ พี อี ศูนย์จุดสามถึงหนึ่งนะครับอ่านะครับ แล้วก็เหยื่อน้ำหนักห้าถึงห้าถึงสิบห้ากรัมนะครับห้าถึงสิบห้ากรัม หกจุดหก ฟุตนะครับหกจุดหก ฟุตนะครับเป็น K guide ทั้งหมดเลยนะ K guide ทั้งหมดเลยนะครับผมด้ายดำตัดแดงนะครับดำตัดแดงนี่ครับสองท่อนนะครับ เป็นไกด์สีดำด้วยนะครับ ใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ทนมากๆนะครับนี่นะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ให้น้าไปซื้อกันนะครับ เพราะว่า action มันค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับผมนะครับนี่นะครับ ตรงรอยต่อท่อนที่เสียบลงไปนะครับเขาเอาด้ายพันตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อ่าปลายของท่อนเสียบเนี่ยท่อนบนเนี่ยมันแตกหรือมันปรินะครับ เสริมความแข็งแรงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมอ่านะครับ ก็อยากให้ไปหาซื้อกันนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทใส่โค้ดเนี่ย Shopee นะครับยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวผมมีแนบลิงก์ร้านไว้ให้นะหาแปะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ผมก็ไปหาซื้อกันได้นะสำหรับงาน ยู แอล งานตกช่อนนะครับ แนะนำงานกระสูบนะครับ เอา weight ที่เบาที่สุดนะครับ ของรอกคันนี้นะอ่าของคันคันนี้นะครับ ผมก็ weight ที่ผมใช้เลยนะครับ ผมนี่นะครับก็ พี อี ศูนย์จุดสามถึงหนึ่งนะครับอ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับจับถนัดมือมากนะครับ แล้วก็ resist เนี่ยทนทานนะครับ resist ทนทานเนี่ยนะครับ resist เป็นพลาสติกแต่ว่าหุ้มด้วยโลหะอีกทีหนึ่งนะครับอ่านะครับใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ